Welcome to ดงน้อยโนนสวรรค์ School.
กายอ่อนน้อม วาจาอ่อนหวาน จิตใจอ่อนโยน โรงเรียนดงน้อยโนนสวรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 26 คน ปัจจุบันบริหารงานโดยนางกนกวรรณ ประจง ผู้อำนวยการโรงเรียนดอนกอยโนนชาติ พิลาสอุปถัมภ์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนดงน้อยโนนสวรรค์ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 6 คน นางสาวสิริจัญญา พระเดา ครูระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึง 3 นางสาวกชดา พันศรี ครูระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 2 นายกิติวัฒน์ ชัยทองศรี ครูระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นายสุรวิทย์ ภูจาพล ครูประจำชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ 4 นางสาวสิริมา ภูอ่าว ครูระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึง 6 นางละมุน ภูขมุต นักการภารโรง โรงเรียนดงน้อยโนนสวรรค์ มุ่งมั่นสร้างสังคมคุณธรรม นำความรู้ ก้าวล้ำเทคโนโลยี มีความสุขบนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง มีทักษะพื้นฐานอาชีพ และชุมชนมีส่วนร่วมจัดการศึกษา การบริหารงาน 4 ฝ่าย ด้านที่ 1 การบริหารงานวิชาการ ตัวชี้วัดที่ 1 การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ มีการวิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของสถานศึกษา ชุมชน สังคมและท้องถิ่น ตัวชี้วัดที่ 2 การจัดกระบวนการการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะผู้เรียนที่จำเป็นในโลกศตวรรษที่ 21 ตามเป้าหมายหลักสูตร ตัวชี้วัดที่ 3 การพัฒนาระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ สอดคล้องกับตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ 4 การพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ มีการพัฒนาและใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา มีการวางแผนและผลิตสื่อเพื่อการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 5 การนิเทศภายในสถานศึกษา มีการดำเนินการนิเทศ การใช้หลักสูตรเป็นไปตามเกณฑ์ ตัวชี้วัดที่ 6 การวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา มีการส่งเสริมให้บุคลากรในสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจในการทำวิจัยเพื่อพัฒนาการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 7 การประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาและองค์กรอื่น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน ด้านที่ 2 ด้านการบริหารงานงบประมาณ ตัวชี้วัดที่ 1 การจัดทำแผนและคำขอตั้งงบประมาณ ตัวชี้วัดที่ 2 การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา มีการจัดทำแผนที่สอดคล้องกับภารกิจของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 3 การดำเนินการทางการเงิน มีการจัดทำรายงานประจำเดือน ส่งหน่วยงานต้นสังกัด ตัวชี้วัดที่ 4 การดำเนินการพัสดุ มีการลงบัญชีวัสดุ และลงทะเบียนคุมทรัพย์สินให้เป็นปัจจุบัน การตรวจสอบพัสดุประจำปี ด้านที่ 3 ด้านการบริหารงานบุคคล ตัวชี้วัดที่ 1 การจัดระบบบริหารงานบุคคล ตัวชี้วัดที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานภาระงาน มีการประเมินผลและการดำเนินการในรูปของคณะกรรมการ ตัวชี้วัดที่ 3 การดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการลา มีการจัดทำแบบบันทึกการลา ตัวชี้วัดที่ 4 การดำเนินงานด้านวินัยและการรักษาวินัย สถานศึกษาให้คำปรึกษา แนะนำเรื่องเสริมสร้างและพัฒนาวินัยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านที่ 4 ด้านบริหารงานทั่วไป ตัวชี้วัดที่ 1 การพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ มีการจัดเก็บข้อมูลที่ครอบคลุม ถูกต้อง และสมบูรณ์ ตัวชี้วัดที่ 2 การพัฒนาองค์กรและเครือข่ายการศึกษา มีการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการ โดยมีผู้เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการกำหนดเป้าหมาย มีการนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผล ตัวชี้วัดที่ 3 ระบบงานสารบรรณภายในสถานศึกษา มีการตรวจสอบ ทบทวนการปฏิบัติงานตามระบบ เพื่อนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไข ตัวชี้วัดที่ 4 การดูแลอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา มีอาคารสถานที่ถูกสุขลักษณะ มีความมั่นคงแข็งแรง มีแผนเผชิญเหตุความปลอดภัยสถานศึกษา ที่ 5 งานกิจการนักเรียน มีการวางแผนงานการจัดกิจการนักเรียน มีการจัดบุคคลที่รับผิดชอบในแต่ละกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 6 การประชาสัมพันธ์การศึกษา มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานต่อสาธารณชน สถานศึกษา จัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โรงเรียนดงน้อยโนนสวรรค์ มุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างเยาวชนให้เป็นคนดี มีความรู้ และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข